พี่เกดคะ อธิษฐานยกชีวิตให้หลวงปู่ดูแล ทำไมทำไมหลวงปู่ยังไม่ค่อยดูแลหนูเลย มาตรงนี้ก่อนนะคะ ความเชื่อในการยกชีวิตหรือถวายชีวิตเนี่ยค่ะ ของตัวเราถวายกิจการถวายบ้านถวายต่างๆ ให้หลวงปู่ดูแลเนี่ยมาจากคำสอนของหลวงตาที่เล่าแล้วก็จะเหมือนกับว่ามีความเชื่อว่าเวลาสมมติชีวิตพี่เกดเนี่ยยกให้หลวงปู่ไปหลวงปู่จะไม่ยอมให้ของที่มีอยู่ในมือเนี่ยขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของพี่เกดดีขึ้น ยกหนี้ให้หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่เป็นคนไม่เอาอะไรที่มันของเสีย เดี๋ยวหลวงปู่จะช่วยจัดการให้ชีวิตมันคล่องตัวยกบ้านให้หลวงปู่นะคะเราก็จะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เป็นของหลวงปู่ก็จะได้เป็นที่ที่บารมีของหลวงปู่มาเต็ม โดยจุดใหญ่ใจความในการยกชีวิตหรือว่ายกทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี่ยถวายหลวงปู่ไปก่อน ยกให้หลวงปู่ แต่เดี๋ยวหนูดูแลให้ตรงเนี้ย เพราะมีความเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เป็นของหลวงปู่จะเป็นสิ่งที่ดีและก็วิเศษเสมอ คราวนี้ก็จะมีอีกหลายๆคนก็อธิษฐานแบบนี้เลยอะค่ะพี่เกดแต่ทำไมชีวิตหนูยังถูลู่ถูกังอยู่เลยคะ วันนี้พี่เกดจะมาบอกเคล็ดไม่ลับนะคะ ที่ทำให้หลวงปู่เนี่ยยอมดูแลเราแน่ๆ จะหันมาดูแลเราแน่ๆหลายๆคนอะมาหลับตานึกภาพตามพี่เกดก่อนเนาะก็ตั้งคำอธิษฐานไปเนี่ยแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบเดิมๆของเราไปแต่เราสบายใจว่าเราได้พูดแล้วว่าเดี๋ยวหนูยกกายถวายชีวิตให้นะอันนี้แปะไว้อันหนึ่งนะคะกับเด็กอีกคนนึงนะคะกับอีกคนนึงเนี่ยค่ะหลวงปู่คะเดี๋ยวหนูจะยกกายถวายชีวิตแล้วทำตัวเป็นเด็กดีขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนนะคะหลวงปู่จะมองเห็นใครคะใครจะจูนขึ้นกับหลวงปู่ได้เร็วกว่ากันคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ยกกายถวายชีวิตไปแล้ว ต้องมีความแอบรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ไม่ใช่แบบพอฉันถวายหลวงปู่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นฉันก็เกเรคล้ายๆเก่าก็ได้ เดี๋ยวหลวงปู่คงจัดการให้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะมีอีกหลายคนที่ก็ยกกายถวายชีวิต เป็นมดงานให้หลวงปู่อีกเหมือนกัน เราคิดว่าลองหลับตานึกภาพเล่นๆเลยนะ หลวงปู่จะเห็นใครมากกว่ากันคะ จะเห็นเงาของใครมากกว่า โอ๊ยยายยายยายพริกยายพริกสวดมนต์เยอะ ทำงานบ่อย โอ้ยแสงบุญมันสว่าง หลวงปู่ต้องมองเห็นพี่เกดมากกว่าอยู่แล้ว กับอีกหนึ่งคนนะคะ ก็สวด สวดบ้างไม่สวดบ้าง แล้วก็ถวายชีวิตให้หลวงปู่ แต่เวลาอื่นๆก็เดี๋ยวก็โกรธ เดี๋ยวก็โมโห เดี๋ยวก็หงุดหงิด เดี๋ยวก็ไปดูซีรีส์ เดี๋ยวก็ไปชนแก้วเบียร์นะคะ ไม่ค่อยบันทึกบุญ ไม่ค่อยสร้างแสงสว่างแห่งบุญ นะคะ ยกไป ยกกายถวายชีวิตก็คือยกกายที่แบบว่ามันไม่ค่อย มันไม่ค่อยน่ารักอ่ะ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อย อ่า เขาเรียกผ่องใสนะคะ ไม่ค่อยเป็น อ่า ร่างกายหรือรูปนามที่บันทึกบุญไปให้เนี่ย หลวงปู่จะเห็นใครมากกว่ากัน เอายกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติว่าวันนี้พวกเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่ง แล้วก็มีคนเอาเด็กมาฝากให้เราดูแลนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยยกให้เลยนะเด็กคนนี้ เสร็จแล้วก็ยกเด็กให้สองคนนะคะ เด็กคนที่หนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะเป็นคนของคุณเกศเลยนะคะ หนูก็จะเป็นคนของพี่มอน เป็นคนของน้องอ้อมเลยนะคะ แล้วก็วันๆหนึ่งก็นั่ง กินเม็ดกุจี้ นั่งดูซีรีส์ งานการไม่ทำ กับอีกเด็กอีกหนึ่งคนนะคะ หนูมีชีวิตเป็นของคุณเกศแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวจะทำทุก ทุกอย่างเลยนะ ถวายตัวถวายใจแล้วก็ถวายงานให้เลยนะคะ เดี๋ยวก็กวาดบ้าน เดี๋ยวก็ถูบ้าน เดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่ ลองแอบหลับตาดูสิคะว่าพี่เกดจะเอ็นดูเด็กคนไหน ฉะนั้นหลายๆคนที่ยกกายถวายชีวิตให้หลวงปู่แล้ว ต้องมาดูทรงด้วยว่าทำงานเหมาะที่จะเป็นลูกรักของหลวงปู่ได้ขนาดไหน พี่เกดถึงชวนเพื่อนๆทุกคนไงว่าถ้าเราอธิษฐานยกกายถวายชีวิตเข้ามาสิคะ มาสวดมนต์รวมกำลังด้วยกันทุกเช้าทุกค่ำบอกหลวงปู่เลยว่ามองให้เห็นหนูทุกเช้าทุกค่ำนะคะ พอทุกเช้าทุกค่ำเดี๋ยวหนูจะเข้ามาก่อการดีเรนเจอร์นะคะ มาเป็น Happy Me เด็กดีของหลวงปู่สวดมนต์ด้วยกัน แอบเห็นภาพตามแล้วใช่ไหมเอ่ยว่าหลายๆคนเนี่ยสบายใจที่ได้อธิษฐานนะคะ ได้บอกออกไปว่าจะยกกายถวายชีวิตและทำงานถวายหลวงปู่ แต่ทำงานแค่ไหนกันเชียวพี่เกดไม่รู้นะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าวันนี้ในประเทศไทยก็มีคนนับล้านเลยที่ถวายชีวิตให้กับหลวงปู่ตรงนี้ ดังนั้นแล้วก็ต้องบิดเนื้องานกันนิดนึง อย่าเอาอย่าถวายชีวิตด้วยปากอย่างเดียว แล้วก็เอาพฤติกรรมเน่าๆไปนั่งคาราคาซัง ให้หลวงปู่หนูยกกายถวายชีวิตให้แล้วหลวงปู่ต้องดูแลนะ กับอีกหนึ่งคนหลวงปู่คะหนูถวายชีวิตให้แล้วนะโมพุทธายะน้อมบุญแผ่บุญโอโมทนาแผ่เมตตาสวดมนต์พิจารณาทำการบันทึกบุญน่ะ ก็แอบหลับตานึกเอานึกออกไหมคะอย่ายกให้ด้วยปากแต่ว่าให้ทำให้ท่านเห็นด้วยการกระทำว่าเราเนี่ยจะไม่เป็นเด็กของท่านที่แปดเปื้อนเด็ดขาดก็คือจะเป็นคนที่ลดความไม่น่ารักลดอารมณ์ที่ไม่ดีของตัวเองลงไปเรื่อยๆมันแค่นี้เลยนะคะก็ทุกครั้งที่เราลดความไม่น่ารักเนี่ยความหยาบกระด้างมันน้อยลงไปความสว่างความมีออร่ามันก็เกิดที่ตัวเรามากขึ้นเราไม่ค่อยแปดเปื้อนหลวงปู่เห็นแล้วก็จะเอ็นดูรักใคร่แถมพอไม่แปดเปื้อนไปด้วยนิสัยอันสกปรกคือความขี้หงุดหงิดเนาะความขี้หงุดหงิดกับความอารมณ์ไม่ดีพวกนี้ค่ะหงุดหงิดรำคาญอารมณ์ไม่ดีพวกนี้คือทรงของคนที่มีความแปดเปื้อนเนื้อตัวจะมอมแมมหลวงปู่จะอุ้มทีนึงก็ต้องแบบโอ้กว่าจะอุ้มได้ถึงแม้ท่านจะเป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มที่เมตตาทุกคนแต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่าแม้กระทั่งเราเนี่ยจริงๆเราโอเคกับทุกคนก็ได้นะแต่เด็กคนไหนน่ารักมากกว่าทำตัวดีมากกว่าเราก็อยากเอ็นดูเป็นพิเศษใช่ไหมเอ่ยดังนั้นจากนี้ไปเราอธิษฐานยกกายถวายชีวิตให้หลวงปู่แล้วต้องกลับมารับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ให้แปดเปื้อนไปด้วยอารมณ์ที่เสียจะได้เป็นลูกรักและได้รับการดูแลจากหลวงปู่ว่าโอ้ยายคนนี้มันยกกายถวายชีวิตแล้วทำงานถวายข้านี่นาเดี๋ยวส่งกำลังไปให้หน่อยนะคะ ยิงปืนนัดเดียวต้องได้นกหลายตัวเนาะ นกนัดแรกนะคะ เราก็เกิดความสบายใจที่แบบได้ยกชีวิตให้หลวงปู่เป็นผู้ดูแล เกิดความศรัทธาความสบายใจว่าหลวงปู่จะดูแล อันที่สองทุกครั้งที่เราขจัดข้ามแปดคราบแปดเปื้อนของหัวใจของตัวเรา เราก็เป็นคนที่อารมณ์น่ารักขึ้นดีขึ้น เราก็ได้บันทึกบุญมากขึ้น อันที่สามพอเราต่อคลื่นบุญได้ดีๆ หลวงปู่มองเห็นความเฮงก็ไหลเข้าชีวิต ลดนิสัยเสียๆ เอาทรัพย์ดีๆเข้ามาและเป็นที่หนึ่งนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ได้นั่งอยู่ในหัวใจของหลวงปู่หลวงตาแซบจะตาย ฉะนั้นแล้วยกกายถวายชีวิตไปแล้ว อย่าเอากายอันแปดเปื้อน นิสัยอันแปดเปื้อน ไปทำให้หลวงปู่กับหลวงตาต้องเหน็ดเหนื่อยกับเด็กที่มอมแมมอย่างพวกเรานะคะ มอมแมมไปด้วยอารมณ์ที่เสียๆ ยกกายถวายชีวิตแล้วขัดเกลาตัวเองนะคะ ให้เกิดเงาแบบใสวิ้งแทงตาหลวงปู่หรือว่าแสงบุญเราดีมากนี่แหละค่ะ คือทรงของคนที่ยกกายถวายชีวิตไปแล้ว หลวงปู่จะมองเห็นแล้วก็ดูแล ดังนั้น keyword สำคัญอันเดียวเลยในแทบทุกๆคลิปที่พี่เกดมักจะเน้นย้ำนะคะ คืออย่าลืมรักษาอารมณ์ให้ดี จะได้เป็น Happy Me เด็กดีของหลวงปู่ท่านจะมองเห็นและเสกปิ๊งปิ๊งให้ได้ หวังว่าจะได้ไอเดียในการยกกายถวายชีวิต และดูแลรับผิดชอบคราบสกปรกของตัวเราไม่ให้มอมแมมเพื่อให้หลวงปู่เห็นแล้วก็อยากเอาไปโอบอุ้มกันให้ได้ไวๆนะคะ สาธุค่ะ